ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทที่เราสนใจเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตได้แค่ไหนในอนาคต คือในฐานะนักลงทุนแล้วนะ การประเมินศักยภาพการเติบโตของบริษัทเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ เลย เพราะมันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าเราควรจะลงทุนในบริษัทนี้หรือไม่ หรือควรจะลงทุนมากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมก็เลยมี สาม วิธีหลัก ๆ ที่จะช่วยให้เราประเมินการเติบโตของบริษัทได้แบบเจาะลึกมากขึ้นมาเล่าให้ฟังฮะ หนึ่ง. การประเมินจากผลงานในอดีต วิธีแรกที่เราจะใช้กันก็คือการดูผลงานย้อนหลังของบริษัทครับ การวิเคราะห์การเติบโตของรายได้ อัตรากำไร หรือแนวโน้มของกำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส จะช่วยให้เราเห็นภาพว่าบริษัทนี้สามารถสร้างการเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอในอดีตหรือไม่ ซึ่งผลการดำเนินงานในอดีตนี้ถือเป็นรากฐานที่สำคัญในการคาดการณ์การเติบโตในอนาคต อย่างเช่น Alphabet หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Google เนี่ย ถ้าดูจากรายได้ที่เติบโตมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา จะเห็นว่ามีอัตราการเติบโตเฉลี่ยทบต้น หรือ ซี เอ จี อาร์ อยู่ที่ สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าเฉลี่ย ห้า ปีอยู่ที่ สิบแปดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และค่าเฉลี่ย สาม ปีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขพวกนี้บอกเราได้ว่า Google มีประวัติการเติบโตของรายได้ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและสม่ำเสมอในระยะยาวครับ วิธีที่ สอง คือการพิจารณาการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ครับ ข้อมูลนี้จะให้มุมมองเชิงลึกจากตลาดและอุตสาหกรรม โดยนักวิเคราะห์จะนำแนวโน้มของอุตสาหกรรม การแข่งขัน และปัจจัยเฉพาะของบริษัทมาประกอบการพิจารณา เพื่อคาดการณ์การเติบโตในอนาคต การติดตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จะช่วยให้เราประเมินความเชื่อมั่น และความคาดหวังของตลาดที่มีต่อบริษัทได้สำหรับ Alphabet การคาดการณ์การเติบโตของรายได้จากนักวิเคราะห์ใน สาม ปีข้างหน้าอยู่ที่ หนึ่ง ปีข้างหน้า ซี เอ จี อาร์ ห้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ สอง ปีข้างหน้า ซี เอ จี อาร์ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปีข้างหน้า ซี เอ จี อาร์ สิบสองจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ในอีก สาม ปีข้างหน้า นอกจากนี้เรายังสามารถพิจารณาข้อมูลจากที่บริษัทให้แนวทางเองได้ด้วย ซึ่งบางบริษัทจะให้การคาดการณ์ไว้เพื่อเป็นข้อมูลแก่นักลงทุน และวิธีสุดท้าย คือการประเมินจากปัจจัยพื้นฐานของบริษัทครับ วิธีนี้จะใช้ตัวชี้วัดสำคัญ สอง ตัว คืออัตราการนำกำไรมาลงทุนซ้ำ ซึ่งคือสัดส่วนของกำไรที่บริษัทนำกลับไปลงทุนเพื่อสร้างการเติบโต และผลตอบแทนจากเงินลงทุน หรือ Return on Invested Capital หรือ อาร์ โอ ไอ ซี ซึ่งคือประสิทธิภาพในการนำเงินลงทุนไปสร้างผลตอบแทน ยิ่งบริษัทมี Reinvestment Rate และ อาร์ โอ ไอ ซี ที่สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งบ่งชี้ถึงศักยภาพการเติบโตที่แข็งแกร่งเท่านั้นครับสำหรับ Alphabet การเติบโตตามหลักปัจจัยพื้นฐานคำนวณได้ดังนี้ ค่าเฉลี่ย reinvestment rate สาม ปี สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ย อาร์ โอ ไอ ซี สาม ปี สี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อนำมาคำนวณจะได้การเติบโตตามปัจจัยพื้นฐานเท่ากับ reinvestment rate คูณ อาร์ โอ ไอ ซี หรือ สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเราได้ตัวเลขจากทั้ง สาม วิธีแล้วนะฮะ เราก็จะได้ข้อมูลมาเปรียบเทียบกันแบบนี้ครับ การเติบโตตามผลงานในอดีต สิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ การเติบโตตามการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ เก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การเติบโตตามปัจจัยพื้นฐาน เจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขพวกนี้เป็นเพียงการประเมินเท่านั้นนะครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอนตายตัว ผลการดำเนินงานในอดีตจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมการเติบโตในระยะยาว และใช้เป็นค่าตั้งต้น การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์จะสะท้อนความเชื่อมั่นและความคาดหวังของตลาด ส่วนการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจะเปิดเผยศักยภาพการเติบโตที่แท้จริงของบริษัท การใช้แนวทางที่รอบด้านแบบนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้นครับ การนำข้อมูลจากทั้ง สาม วิธีมาประกอบกัน จะทำให้เราเห็นภาพที่ครบถ้วนและนำไปสู่การตัดสินใจลงทุนที่ชาญฉลาด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อ้อ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง BowwieRam กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย